สวัสดีครับโกชิเองครับ วันนี้โกชิก็จะมาทำเก้งอบวุ้นส้ม ไม่ใช่กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้น สูตรโกชิทำยังไง ไปดูกันเลยนะครับ
กับความสนุกมากมาย ใน mahachai Channel เย้
โอเค อันดับแรกนะครับ เราต้องมีกุ้งกุลาดำหรือว่ากุ้งลายเสือนั่นเองครับ
อืมนี่นะครับ กุ้งกุลาดำหรือว่ากุ้งลายเสือ
เราตัดหัวแล้วก็ขาออกนะครับ จะเหลือเปลือกเอาไว้
อืมนี่นะครับ จะมีเปลือกไว้อย่างนี้นะ
เพราะว่าเราจะเอากุ้งไปรองก้นหม้อนะครับ เรามีกุ้งแล้ว เราก็จะมีขิง กระเทียม ผักชี รากผักชี เนื้อหมู เป็นหมูสามชั้นนะครับ แล้วก็วุ้นเส้น เอามาแช่น้ำอย่างนี้นะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอย พริกไทย ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส และน้ำเปล่านะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็เอาหม้อก้อนเล็กๆมานะครับ และเราก็วางขิงลงไปก้นหม้อ ขิงเราก็หั่นบางๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมกับรากผักชีนะครับ และตามด้วยเนื้อหมู เราก็แปะเป็นชั้นๆเหมือนพิซซ่าเลยนะครับ ที่เราใช้หมูสามชั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องการไขมันของมันนะครับ เวลาอบ มันก็จะมีน้ำมันออกมาทำให้กุ้งไม่ไหม้ครับ แล้วก็ตามด้วยกุ้งของเรานะครับ
อืมเรียงกุ้งสวยเลยนะครับ
โกชิก็จะเหลือไว้สี่ตัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้น เสร็จแล้วเราก็จะมาทำน้ำราดกันก่อนนะครับ หยิบถ้วยมาหนึ่งใบ เริ่มด้วยน้ำมันหอยใส่ลงไปนะครับ พริกไทย ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ ผสมให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลละลาย โอเคนะครับ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเสร็จแล้ว โกชิก็จะเอากุ้งนะครับ มาวางทับหน้าเพื่อให้มันสวยงามนะครับ และเราก็ราดน้ำที่เราผสมเอาไว้นะครับ ก็ใส่ไปเลย และเราก็ปิดฝา เปิดไฟกลางไปทางอ่อน รออีก สิบห้า นาทีเรามาเจอกัน ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะครับ เรามาดูกัน
ว้าว
ก็สังเกตได้นะครับว่า เส้นยังมีน้ำอยู่นะครับ ยังไม่แห้ง โกชิก็จะอบต่ออีก ห้า นาทีนะครับ แล้วก็โกชิก็จะใส่ผักชีลงไปด้วย อ่า แล้วก็โรยลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็ปิดฝา อีก ห้า นาทีเรามาเจอกันนะครับ หอมจังเลยครับ ครบ ห้า นาทีแล้วลองเปิดกันเลยนะครับ
อื้อหือหอมมากเลยนะครับ
นี่นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เมนู กุ้งอบวุ้นเส้นสูตรโกชิ
อือหือนี่นะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นสูตรโกชินะครับ นี่นะ อื้อหือ กำลังพอดีนะครับ เกรียมๆพอดี ถ้ามากกว่านี้เผื่อจะไหม้นะครับ สิบห้านาทีนะครับ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะ อื้อหือ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เรามาชิมกันเลย นี่ นี่นะกำลังเหนียวนุ่มนะครับ อืมวุ้นเส้น อือหือ ชิ้นใหญ่ไปมั้ง ชิมเส้นกันก่อน อืม
อร่อยมากเลยครับ
เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีไหมครับ
เหนียวนุ่มกำลังดีเลยครับ
โอเค
เส้นมันก็จะดูดน้ำเข้าไปนะครับ ทำให้มีรสชาติเค็มหวานกลมกล่อมอร่อยมากเลยนะครับ
โอเค ต่อไปก็มาชิมเนื้อกุ้งกันก่อนนะครับ นี่เนื้อกุ้งเด้งๆอย่างนี้เลย แล้วก็มาชิมเนื้อกุ้งกัน
นุ่มเด้งมากเลยนะครับ
อืม กุ้งก็กำลังเด้งพอดีนะครับ อร่อยกันเลยทีเดียว แล้วก็จริงๆเขาจะกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างนี้นะครับ เอาเดี๋ยวจะชิมเนื้อหมูนะครับ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลย อืม แล้วก็ลองชิม
อืม กินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อยมากเลยครับ ความคาวของเนื้อกุ้งและเนื้อหมูไม่มีเลยนะครับ เพราะเราใส่ขิงลงไป เส้นก็เหนียวนุ่มกำลังดีมากเลยนะครับ ลองไปทำตามกันได้นะครับ กุ้งอบวุ้นเส้น สูตรโกชิ โอเคนะครับ คลิปนี้โกชิก็ต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าโกชิจะมาทำเมนูอะไรให้ทุกคนแลกัน อย่าลืมติดตามที่ช่อง mahachai Channel นะครับ คลิปใหม่จะลงทุกวันจันทร์และก็วันพฤหัสสำหรับคลิปนี้โกชิไปแล้วครับ สวัสดีครับ
โอเค กินกันต่อ
คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ